สวัสดีค่ะไพ่วันนี้ที่ได้นะคะ มีเจ็ดถ้วยนะคะ ก็แทนคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกศิลปะโฆษณาครีเอทีฟได้นะคะ พวกสื่อโฆษณามีเดียอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ได้นะคะ แล้วเจ็ดถ้วยนี้นะคะก็หมายความว่ามีตัวเลือกทางเลือกหรืออาจจะมีการงานหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องทำนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วน10ไม้นะคะมาขยายก็คือแทนคนที่ทำงานหนักนะคะ มาขยายเจ็ดถ้วย ในที่นี้ไม่น่าจะหมายถึงเกี่ยวกับมีตัวเลือกทางเลือกหรือว่าคนคุยนะคะ แต่ว่าในที่นี้ค่ะมันมีไพ่งานมาขยายนะคะ10ไม้ก็คือทำงานหนักช่วงนี้ก็คือทั้งงานหนักแล้วก็มีหลายเรื่องที่ต้องทำนะคะทั้งเรียนทั้งทำงานดูแลครอบครัวพ่อแม่พี่น้องแฟนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็5เหรียญนะคะแทนความสัมพันธ์นะคะ ที่คุณอาจจะต้องง้อเขาหรืออาจจะหมายถึงการเงินช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะติดขัดนะคะ5เหรียญก็คืออาจจะต้องเงินขาดมือบ้างนะคะ ก็ให้ลองระวังนะคะ แล้วก็ The Hermit นะคะแทนไพ่สองได้นะคะ หรือแทนราศีกันย์นะคะ The Hermit นะคะ แล้วก็ในที่นี้ก็หมายถึงว่าทำอะไรที่แบบใช้เวลาช้าเนิ่นนานนะคะ เพราะว่า Hermit เป็นการทำอะไรอย่างเงียบๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ แล้วก็5ไม้นะคะ ให้ระวังการขัดแย้งนะคะ ในที่ทำงานนะคะ หรือว่าหลายคนเข้ามายุ่งเกี่ยวในความสัมพันธ์นะคะพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนมายุอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอาจจะบอกว่าไม่เหมาะสมกันอย่าคบกันอะไรอย่างนี้หรือแต่ว่าในที่นี้นะคะ5ไม้นะคะมันแทนเรื่องของเกี่ยวกับการทำงานก็ได้นะคะ อาจจะมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะการแสดงความคิดเห็นในการทำงานนะคะ ก็ลองระมัดระวังดูนะคะ ส่วนสี่ไม้นะคะ อันนี้เป็นไพ่ความมั่นคงครอบครัวนะคะ ก็ยังมีความอบอุ่นกันอยู่นะคะพ่อแม่ลูกนะคะสี่ไม้นะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้ว5มาลบ4นะคะ ก็ได้1ไม้ก็คือจะมีการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ1ไม้นะคะ แล้วก็4นะคะ มาลบ10นะคะ ก็เหลือ6ไม้นะคะก็จะได้ชัยชนะในการทำงานนะคะ เพราะว่า4ลบ64ลบ10นะคะเหลือ6ไม้นะคะก็จะเป็น Six of Wands นะคะ6ไม้ก็ได้รับความสำเร็จด้านหน้าที่การงานนะคะถึงแม้ว่างานจะหนักนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ